มาเอาหญ้าออกจากเขาค่ะ กับลูกๆและก็พี่ชายค่ะ
ไหนลองดิ
เร็วดึงออกเลย
อะไร ไม่ลอง ไม่ลอง เออกูเลยนะ
ต้นหญ้าเนาะออกจากเขาแล้ว
มันไม่ถึงไหนเนี่ย จะโดนแม่
จะดึกจะดาเถอะเนาะ
จะโดนตูดแม่แล้วนะ เมื่อกี้แม่ลุก
โอ้ยมันสกปรก โอ้ย มันเป็นโคลนเดียวมันเป็นน้ำเป็นโคลนเป็นโคม
หยุดไม่ได้ เสียงอีบือ
เวลินมันสกปรก มันเป็นโคลนอย่าไปใส่กัน
เอ้ย เอ้ย มัน เดี๋ยว ยิงปืน ไม่เกินเลยนะ
โอ้ยมันไปโดนโทรศัพท์เด้น้ำสกปรกน่ะจิ้มนั่นอีก
เอ้ ย
น้ำข้นๆกันอู้นกกับรัง งามมากเลย
เอ้ย
จะเห็นน้อง
ตายหยุด
นกกับรังงามมากเลย
กูสวยแล้วตัวใหญ่จริงนะ กูสวยแล้ว อ่ะ เอาไป
นกกับรังงามมาก
อืม
วิวนกกับรัง
กับชีวิตเนี่ยนะ
งามมากมาก
เอาเลยนะ หยุดไม่ได้ อันใหญ่มันจะหยุดไม่ได้
วิวนกกับรังงามมากเลย
แม่
เล่นหยอกกันสนุกสนาน
พี่เอาไปเลยหนูไอ้
อู้ นกกับรัง นกกับรังแล้วงามหลาย นกก็กับรัง เราก็เล่นอยู่ในบ้านเพิ่นว่าได้มาแวเล่นเล่นอยู่กับทุ่งนาพุ่น อู้ นกกับรัง งามมากเลย วิวธรรมชาติมีความสุขค่ะ
หนูเล่นอันนี้ก็ได้
น้ำหมอกลงแล้วค่ะน้ำหมอก คือหยังล่ะ
One two three go
น้ำค้างค่ะน้ำค้างลงแล้วนะคะ
ไอเวดิโก ดิโกดิโกดิโกเอาเวดิโกดิโก
นกก็อยู่บนท้องฟ้านะคะ นกอยู่บนท้องฟ้าก็ บินกลับรังนู่นอยู่ไกลๆ
เอาเวดิโกดิโก
นู่น อยู่ไกลๆนู่น นกบินกลับรัง วิวธรรมชาติบานๆค่ะ มองเห็นบ่พี่น้อง บ่เห็นดอกเขา เมฆไว <laughs> เขาเมฆไวบรรยากาศบ้านๆนะคะ เป็นบรรยากาศวิวธรรมชาติพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ ก็ เดิน ชมวิว วิวพระอาทิตย์ตกดินค่ะ ก็ นี่เลยนะคะ วิวพระอาทิตย์ตกดินมาฝากทุกคนนะคะ กับธรรมชาติแบบบ้านๆค่ะ ได้อยู่กับวิถีธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ ก็มีความสุขค่ะอยู่ แบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ ลูกๆก็เล่นหยอกกันมีความสุขค่ะ ใช้โคลนกับต้นไม้ฟาดกันแล้วก็เสื้อผ้าดำเลย เปื้อน อุ๊ยไม่เล่นนั่นไง สกปรกจังเลยนะคะ ไม่ดีเลย ก็ไม่ร้องนะคะ บ๊ายบาย